สวัสดีครับทุกคน เรื่องอีกเรื่องหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่จะใช้สารเคมีเกษตรที่ควรรู้ก็คือเรื่องของการจัดกลุ่มของสารเคมีเกษตร วันก่อนมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับให้ผมทำเรื่องของการจัดกลุ่มของสารเคมีเกษตรนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ มันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะใช้สารเคมีนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้นะครับว่ามันมีประโยชน์กับการใช้สารเคมีเกษตรยังไง เดี๋ยวเรามารู้ที่มาที่ไปของการจัดกลุ่มสารเคมีเกษตรกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนเกษตรกรที่ใช้สารเคมีเกษตรนะครับลองสังเกตฉลากรุ่นใหม่ๆที่เราไปซื้อตามร้านเคมีเกษตรปัจจุบันนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นแถบด้านบนฉลากแบบนี้นะครับ แถบด้านบนฉลากแบบนี้จะมีเฉพาะสารเคมีเกษตรที่เป็นสารกำจัดแมลง สารกำจัดเชื้อรา และสารกำจัดวัชพืชเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มพวกฮอร์โมนอาหารเสริมเนี่ย จะไม่มีการจัดกลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วสารเคมีเกษตรแต่ละประเภท อย่างเช่นสารกำจัดแมลงนะครับ ก็จะแบ่งกลุ่มในสารกำจัดแมลงเป็นสิบกลุ่มเลย สารกำจัด วัชพืชก็จะแบ่งกลุ่มเป็นสิบ สิบกลุ่ม แล้วก็สารกำจัดเชื้อราก็จะแบ่งกลุ่มในสารกำจัดเชื้อราเป็นอีกเป็นสิบ สิบกลุ่มเหมือนกัน การแบ่งกลุ่มของสารเคมีเกษตรแล้วลงไปในฉลากแบบนี้จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ หรือตัวเลขอาราบิก หรือจะอยู่ในรูปแบบทั้งตัวหนังสือและตัวเลข แบบนี้นะครับ การแบ่งกลุ่มของสารเคมีเกษตรแบบนี้นะครับที่ออกมาเป็นตัวอักษรแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะมีเฉพาะสารเคมีเกษตรในยุคใหม่ๆไม่กี่ปีมานี้เองนะครับ แต่ในยุคก่อนๆที่หลายๆคนเคยใช้เนี่ย สังเกตว่ามันจะไม่มีตัวเลขและบ่งบอกกลุ่มแบบนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยสารทั้งสามประเภทเลยนะครับ ทั้งกำจัดเชื้อรากำจัดวัชพืชหรือกำจัดแมลงเนี่ย มันแบ่งตามกลไกการออกฤทธิ์การแบ่งกลุ่มตามกลไกการออกฤทธิ์ของสารเคมีเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถที่จะเลือกใช้สารเคมีหรือสลับการฉีดพ่นสารเคมีเพื่อป้องกันการดื้อยาของโรคและแมลงด้วยนะครับคำว่าแบ่งตามกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยมันก็หมายความว่าสารเคมีที่เราฉีดพ่นไปเนี่ยกระทบกับศัตรูพืชแบบไหน อย่างเช่นสารเคมีเกษตรนะครับที่ใช้กำจัดแมลงเนี่ยกลุ่มหนึ่ง มีประสิทธิภาพในการน็อก กลุ่มที่สองมีประสิทธิภาพในการที่จะทำลายระบบหายใจ กลุ่มที่สามทำลายระบบย่อย กลุ่มที่สี่ทำลายระบบประสาท เราสามารถที่จะเลือกสารเคมีเกษตรเหล่านี้นะครับมาสลับกันใช้ซึ่งการสลับการใช้สารเคมีแบบนี้จะทำให้ลดโอกาสของการดื้อยาของการใช้สารเคมีลงไป หรือในกรณีของโรคพืชเนี่ย ก็จะมีลักษณะของของการแบ่งกลุ่มตามกลไกการออกฤทธิ์เหมือนกัน เช่นเดียวกับยาสารเคมีกำจัดแมลง แต่ละกลุ่มก็จะมีลักษณะการทำลายโรคพืชต่างกัน ส่วนในกลุ่มของสารกำจัดวัชพืชเนี่ยการเลือกใช้สารเคมีกำจัดโดยเลือกตามกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญน้อย เพราะว่าสารกำจัดวัชพืชแต่ละตัวเนี่ยมันมีลักษณะเฉพาะในการกำจัด วัชพืชในพืชแต่ละกลุ่มหรือวัชพืชบางตัวเราก็จะเน้นกันในส่วนของสารกำจัดแมลงและสารกำจัดเชื้อราเป็นหลักนะครับทีนี้เรามาพูดในแง่ของประโยชน์นะครับในการที่เราจะเลือกใช้สารเคมีตามกลุ่มของสารเคมีหรือตามกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยนะครับอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของการเลือกใช้สารเคมีเกษตรเพื่อลดโอกาสที่โรคและแมลงจะดื้อยาโดยการสลับเอาสารเคมีเกษตรที่เป็นกลุ่มอื่นที่มีกลไกการออกฤทธิ์ที่ต่างกันเอาไปฉีดพ่นได้นะครับข้อที่สองนะครับช่วยลดโอกาสที่เราจะใช้สารเคมีซ้ำซ้อนกันในเวลาการฉีดพ่นในครั้งเดียวเพราะว่า เกษตรกรในบ้านเรานะครับนิยมที่จะใช้สารเคมีกำจัดโรคและแมลงเนี่ยหลายๆตัวพร้อมๆกันนะครับแต่หลายๆครั้งที่ผมเห็นนะครับเพื่อนเกษตรกรหลายๆคนนะครับเวลาผสมสารเคมีนะครับด้วยความที่ไม่ได้ดูตรงกลุ่มของสารเคมีเนี่ยนะครับมักก็อาจจะมีบางครั้งที่จะเอาสารเคมีที่มีกลไกการออกฤทธิ์เหมือนกันหรืออยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยผสมลงไปในถังเดียวกันซึ่งอันนี้ผิดกับจุดประสงค์ของการที่เราเลือกใช้สารเคมีกำจัดแมลงหรือกำจัดเชื้อราสองตัวสามตัวผสมกันนะครับเพราะเราต้องการให้ประสิทธิภาพมากขึ้น ฉะนั้นการที่เรารู้ว่ากลุ่มสารเคมีเกษตรกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวกันเราก็จะไม่เอามาผสมกันเพื่อที่เวลาที่เราใช้สารเคมีเกษตรหลายๆตัวฉีดลงไปในแปลงเนี่ยจะได้มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า ศัตรูพืชของเราหนอนแมลงของเราหรือโรคราในแปลงของเราที่เราจะกำจัดเนี่ย เราสามารถใช้สารเคมีตัวไหนกำจัดได้บ้างเพราะว่าสารกำจัดแมลงทุกตัวก็ไม่ได้ฉีดฆ่าแมลงได้ทุกตัวนะครับสารเคมีกำจัดโรคพืชทุกตัวก็ไม่สามารถกำจัดได้ ทุกโรคพืชนะครับแต่ละหนอนแมลงหรือโรคราเนี่ยมันมีสารเคมีที่ใช้ป้องกันได้ผลดี แค่บางตัวเท่านั้นฉะนั้นก่อนที่เราจะสลับสารเคมีเนี่ยเราควรจะรู้ก่อนนะครับว่า ไอ้ศัตรูพืชของเราเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้สารเคมีอะไรบ้างอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราเลือกมาแล้วมันมีสารเคมีอยู่สามตัวหรือห้าตัวที่สามารถป้องกันกำจัดได้แล้วเราค่อยเลือกสลับสารเคมีทั้งห้าชนิดเนี่ยตามกลไกการออกฤทธิ์อีกทีหนึ่งพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับโอ้โหหลายสิบกลุ่มเหลือเกินจะไปจำยังไงหมดอ๋อไม่ต้องจำนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดผมแค่เล่าที่มาที่ไปและวิธีการที่เราจะจะใช้มันถ้าเราไม่อยากรู้ไม่จำเป็นต้องไปจำมันนะครับ ให้เราเลือกใช้ว่าครั้งนี้ใช้กลุ่มนี้ครั้งต่อไปใช้อีกกลุ่มหนึ่งสลับหรือเวลาที่จะใช้สารเคมีหลายๆตัวในถังพ่นเดียวกันหรือผสมลงไปในถังเดียวกันเนี่ยให้เลือกสารเคมีที่มีกลุ่มต่างกัน ผสมลงไปเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากอ่านข้อมูลอยากรู้ว่าไอยาที่เราฉีดเนี่ยมันมีผลกระทบกับแมลงแบบไหนหรือกระทบกับโรคหรือกระทบกับวัชพืชแบบไหนเนี่ยผมได้ทิ้งคำบรรยายใต้คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับลองคลิกลิงก์กันเข้าไปดูสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องกลุ่มของสารเคมีเกษตรวันนี้เนี่ยคงจะจบเท่านี้นะครับหวังว่า เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการนั่งดูคลิปวิดีโอของผมไปบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ